ซาน่ามาริน นายกรัฐมนตรีฟินแลนด์ต้องรุดออกมาขอโทษอีกรอบในวันอังคารที่ผ่านมา หลังปรากฏภาพสองสาวในสภาพเปลือยท่อนบนกำลังจูบกันอย่างดูดดื่มภายในบ้านพักรับรองอย่างเป็นทางการของผู้นำรายนี้ในเฮลซิงกิ หลังจากที่ก่อนหน้านี้วิดีโอหลายคลิปเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์สายปาร์ตี้ของเธอเพิ่งก่อประเด็นถกเถียงในวงกว้างไปอย่างหมาดๆระหว่างให้สัมภาษณ์นายกมารินยอมรับว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพที่ถ่ายที่บ้านพักของเธอเมื่อเดือนกรกฎาคมและบอกว่าเธอได้เชิญแขกหลายคนมาที่บ้านพักรับรองหลังกลับมาจากงานแสดงดนตรีตามความเห็นของฉันภาพนี้ไม่เหมาะสมเธอกล่าวฉันต้องขอโทษด้วยภาพถ่ายลักษณะนี้ไม่ควรเกิดขึ้นแต่มันไม่ใช่เรื่องประหลาดที่เกิดขึ้นตอนที่ผู้คนรวมตัวกันถึงแม้ว่านายกมารินจะแสดงความเสียใจต่อคลิปหลุดเหล่านั้นแต่เธอยืนยันว่าตนเองไม่ได้มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมและเธอดื่มแอลกอฮอล์แต่ยังคงอยู่ในสภาพที่เหมาะสมในการเป็นผู้นำประเทศอีกทั้งผลตรวจไม่พบสารเสพติดใดๆอย่างไรก็ตามสำนักข่าว อาร์ อี ที News ของรัสเซียตั้งข้อสังเกตว่าปกติแล้วมักตรวจไม่พบโคเคนในเลือดน้ำลายและปัสสาวะหลังผ่านไปแล้วสามวันแม้พฤติกรรมของเธอที่ปรากฏในคลิปหลุดต่างๆจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงทั้งในประเทศและต่างประเทศแต่เธอได้รับเสียงสนับสนุนเช่นกันโดยพวกผู้หญิงในฟินแลนด์และเดนมาร์กพากันโพสต์วิดีโอที่ตัวเองกำลังเต้นรำปาร์ตี้และดื่มแอลกอฮอล์เพื่อแสดงจุดยืนเป็นหนึ่งเดียวกับเธอนั่นเอง